สวัสดีค่ะ เฟรนทอฝันทวีมาค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเฟรนเลยค่ะ ชื่อเฟรนเลย เอาจริงๆเราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจตั้งแต่ตอนที่เราได้รู้ว่าโอเคเราได้เล่นเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ เพราะว่าจริงๆเราอะเป็นแฟนคลับของสองคนนี้มาก่อน แล้วก็แบบติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ร่วมเล่น เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูค่ะ เราตื่นเต้นนะเรากดดันด้วยเราไม่รู้ว่าเราจะทำมันได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าเราก็พยายามถ่ายทอดมันออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะ
อยากให้ภาพยนตร์เนี้ยมันไปแบบไกลแค่ไหนว่ามีความคาดหวังยังไงกับมันบ้าง
ให้ไปถึงดาวยูเรนัสเลยค่ะ
ได้ไปถึงยาวอยู่นะ
<laughs> ก็คือไปไกลมากค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้คือไปถึง 20 กว่าประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามออกฉายต่างประเทศให้เยอะที่สุดค่ะ
แล้วเราจะมีแอบไปเดินพรมเดินอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจอาจจะยังไม่ชัวร์ค่ะ
ได้ไม่เชื่อ
ยังไม่ชัวร์ค่ะยังไม่ชัวร์
ฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามน้องเฟรนอยู่ด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ support หนูในทุกๆเรื่องเลย แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเป็นเรื่องแรกของหนู ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ 4 กรกฎาคมนี้ครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ